มาจ้ามาดูรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาปี 67 นะ รัฐบาลออกวันเสาร์ที่ 16 นะเสาร์ที่ 16 นะเลขกำลังวันวันเสาร์นะ168 นะ 3 ตัวแล้วก็เน้นบน 07 เนาะ รัฐบาล 16 เดือนมีนานะมาดูกันเลยนะว่า แอดฟันเด่นเลขอะไรนะ เด่น 3 ฟันเด่น 3 นะ มาดูตัวเจาะนะ เจาะ 37 38 39 เน้น 37 เนาะ งวดนี้ให้แค่นี้พอ 9 ระวังกลับหัวเป็น 6 นะ แล้วก็มาดู 3 ตัว 538 837 แล้วก็ 037 นะ ผิดถูกว่ากันไปตามสูตรนะสำหรับรัฐบาลนะ ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ รัฐบาล เพราะว่า ไม่รู้จะออกเลขอะไรเนาะก็ผิดถูกว่ากันไปตามสูตรแอดได้มาอย่างนี้นะ ก็เลขกำลังวัน 168 นะเน้นบน 07 นะ รัฐบาลงวดวันที่ 16 เดือนมีนานะเด่นฟันเด่น 3 ก็เฮงๆรวยๆปังๆกันนะจ๊ะ